คุณเคยเชื่อไหมว่างานแต่งงานที่ควรเต็มไปด้วยรอยยิ้มและความรัก อาจกลายเป็นพิธีวิวาห์สังหาร ที่เจ้าบ่าวคือฆาตกร และเจ้าสาวอาจไม่ได้มีชีวิตอยู่จนถึงคำว่า ตลอดไป เรือนไทยหลังงามที่เต็มไปด้วยดอกมะลิหอมกรุ่น กลายเป็นสถานที่ต้องสาป เมื่อเสียงขลุ่ยจากอดีตดังขึ้นทุกคืนพระจันทร์เต็มดวง พร้อมเงาของหญิงสาวในชุดเจ้าสาว ที่ยังคงรอใครบางคนกลับมาทำพิธีให้สมบูรณ์ แต่ใครกันแน่คือเหยื่อรายต่อไป และทำไมเจ้าสาวคนนี้ถึงไม่เคยจากไปเสียที ถ้าคุณคิดว่างานแต่งคือจุดเริ่มต้นของความรัก ระวังไว้ให้ดีเพราะบางครั้ง มันอาจเป็นจุดเริ่มต้นของฝันร้ายที่ไม่มีวันตื่น กดดูจนจบแล้วคุณจะไม่กล้ามอง เจ้าสาว เหมือนเดิมอีกเลย วันแต่งงานสังหารฆาตกรต่อเนื่องอาชญากรรมจริง สายลมยามเช้าพัดผ่านต้นมะลิหน้าบ้านเรือนไทย กลิ่นหอมอ่อนๆลอยคลุ้งไปทั่วลาน เสียงขันหมากดังแว่วมาแต่ไกล ดอกไม้สดสีขาวบริสุทธิ์วางเรียงอย่างประณีต ผู้คนแต่งกายสวยงามรอยยิ้มเต็มใบหน้า แต่อะไรบางอย่างรู้สึกผิดปกติ สายตาของเจ้าสาวมองออกไปยังขอบสนามหญ้า มือของเธอสั่นเล็กน้อยขณะถือช่อดอกไม้ เสียงหัวเราะเบาๆของแขกไม่สามารถกลบเสียงลมหายใจที่หนักของเธอ เจ้าบ่าวเดินเข้ามายิ้มของเขาดูฝืน ในมือเขามีแหวนทองสองวง แต่ไม่มีใครสังเกตเห็นรอยเลือดจางๆบนแขนเสื้อสีขาว พิธีเริ่มต้นขึ้น พระสงฆ์สวดมนต์เสียงดังท่ามกลางความเงียบของจิตใจเจ้าสาว เธอหันไปมองด้านหลังซ้ำแล้วซ้ำเล่า ราวกับรออะไรบางอย่างที่จะโผล่มา แล้วเสียงกรีดร้องก็ดังขึ้นจากหลังเรือน แขกบางคนหันขวับ บางคนลุกขึ้นยืน แม่ของเจ้าบ่าววิ่งออกไปมือปิดปากตัวเอง มีคนเจอร่างในสนาม ผู้หญิงคนหนึ่งในชุดไทยจมอยู่ใต้น้ำ หน้าตาถูกขูดขีดจนจำแทบไม่ได้ แต่สร้อยคอที่เธอสวมอยู่คือของมั่นของเจ้าบ่าว เจ้าสาวทรุดตัวลงกับพื้น มือของเธอจิกผ้าไหมที่คลุมโต๊ะ เสียงร้องของเธอดังท่ามกลางความสับสนของงานแต่ง ตำรวจมาถึงไม่นานหลังจากนั้น เจ้าบ่าวถูกจับกลางพิธี เขาไม่ได้ขัดขืน เพียงแค่ยิ้ม ยิ้มแบบเดียวกับที่เขาใช้ในทุกงานแต่งก่อนหน้านี้ งานแต่งที่เจ้าสาวไม่เคยได้ไปต่อ ไม่มีใครสงสัยเขา จนกระทั่งวันนี้ ใต้ถุนบ้านถูกขุด พบเสื้อผ้าหญิงสาวหลายชุดถูกฝังไว้ บันทึกภาพถ่ายของเจ้าบ่าวกับหญิงหลายคน ใบหน้าพวกเธอล้วนมีรอยมีดเฉือน กลิ่นคาวเลือดยังคงลอยอยู่แม้เจ้าหน้าที่จะเก็บกวาดแล้ว เสียงน้ำหยดในห้องขังที่เขาถูกคุมขังไม่เคยเงียบ เขานั่งมองกำแพง เขาพึมพำชื่อของเจ้าสาว แค่ชื่อเดียว ซ้ำไปซ้ำมา เหมือนเวทมนต์มืดที่ไม่มีใครลบล้างได้ เสียงหัวเราะของเขาเริ่มดังขึ้น ทีละนิด กลายเป็นเสียงหัวเราะเต็มเสียง ดังก้องไปทั่วสถานีตำรวจ ไม่มีใครกล้ามองเขาตรง ฮ่าฮ่า ในตาของเขาไม่มีแววมนุษย์ เพียงแต่ เพียงแต่ความว่างเปล่า เย็นชา ลึกจนไม่อาจหยั่งถึง เจ้าสาวคนนั้น เธอรอด แต่จิตใจของเธอแตกสลาย เธอถูกพาตัวไปยังโรงพยาบาลจิตเวช นั่งนิ่งมองออกนอกหน้าต่างทุกวัน ไม่พูดไม่ร้องไห้ แค่กระซิบคำว่า ทำไม ซ้ำ ฮ่าฮ่า หมอพยายามถามเรื่องวันแต่งงาน แต่เธอไม่ตอบ เพียงแค่หันหน้าหนี ราวกับภาพวันนั้นยังเผาเธอจากข้างใน ด้านนอก หมู่บ้านเงียบสงัด ไม่มีใครพูดถึงเรื่องเจ้าบ่าวอีก ไม่มีใครกล้าเดินผ่านเรือนไทยหลังนั้น ดอกมะลิร่วงเกลื่อนพื้น กลิ่นหอมของมันกลับชวนให้คลื่นไส้ เหมือนซ่อนกลิ่นเลือดไว้ภายในกลีบดอก มีคนเห็นเงาผู้ชายเดินวนอยู่หน้าบ้าน ยามค่ำคืน เงานั้นยืนมองเข้าไปในห้องเจ้าสาว เหมือนกำลังรอ และในคืนหนึ่ง ผู้ดูแลโรงพยาบาลเข้าเวรคนเดียว ได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆในทางเดิน เหมือนมีใครเดินเท้าเปล่าผ่านหน้าห้องพักผู้ป่วย เขาเปิดประตู พบเจ้าสาวนั่งกอดเข่ากลางพื้น ริมฝีปากเธอเปื้อนเลือด มือของเธอถือแหวนทองสองวง เธอยิ้ม ยิ้มแบบเดียวกับเจ้าบ่าวเคยทำ เจ้าหน้าที่ถอยหลังช้า ฮ่าฮ่า หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุอก แสงจากหลอดไฟสลัวกระพริบถี่ เงาของเธอสั่นไหวตามจังหวะไฟ เสียงกระซิบดังขึ้นในห้อง เบาแต่ชัดเจน ถึงตาฉันแล้วใช่ไหม เธอพูดขณะเงยหน้าขึ้นมอง ดวงตาของเธอไร้ชีวิต เหมือนจมลึกอยู่ในความมืด ใต้เล็บของเธอมีเศษเนื้อแดงติดอยู่ บนพื้นมีคราบเลือดเป็นทางลากยาวออกไปทางโถง เจ้าหน้าที่เรียกกำลังเสริม แต่สัญญาณขาดหาย ไม่มีสัญญาณวิทยุไม่มีเสียงตอบกลับ เธอลุกขึ้นช้า ฮ่าฮ่า แหวนในมือกระทบกันเกิดเสียงแผ่วเบา ก้องในความเงียบอย่างเย็นยะเยือก เธอก้าวไปทีละก้าว แต่ละก้าวเต็มไปด้วยบางสิ่งที่ไม่อาจอธิบาย ไม่ใช่ความบ้า ไม่ใช่ความโกรธ แต่เป็นความว่างเปล่าที่ฆ่าได้โดยไม่ต้องใช้มือ ประตูห้องปิดลงเองอย่างช้า ฮ่าฮ่า เสียงล็อกดัง กึก เธอและเจ้าหน้าที่อยู่กันสองคนในนั้น แล้วไฟก็ดับ ในความมืดสนิท มีเพียงเสียงแหวนกระทบกันเบา ฮ่าฮ่า และเสียงกระซิบ แต่งกันเลยไหม เงียบ เงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของทั้งสอง เสียงฝีเท้าเปล่าบนพื้นเย็นดังใกล้เข้ามา ทีละก้าว ทีละคำถามในหัวเจ้าหน้าที่ที่ยังหาคำตอบไม่ได้ มือเย็นเฉียบแต่ลงบนบ่าของเขา กลิ่นดอกมะลิอบอวลในอากาศอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันเหมือนกลิ่นเน่าเปื่อย กลิ่นของความตายที่ถูกคลุมด้วยความรักปลอม ฮ่าฮ่า เขาพยายามวิ่ง แต่ขาเหมือนถูกถ่วงด้วยน้ำหนักของบางอย่าง เขาหอบหายใจ สัมผัสได้ถึงลมหายใจอุ่นๆที่ข้างหู อย่าหนีสิ เสียงนั้นแหบพร่าแต่เต็มไปด้วยความหลงไหล มีแสงสลัวจากปลายทางเดิน เขาทะลึ่งพุ่งไปข้างหน้า ชนกับร่างอะไรบางอย่างที่ยืนรออยู่ เลือดอาบเต็มหน้าเจ้าหน้าที่ เขามองขึ้น ร่างนั้นคือเจ้าบ่าว ใบหน้าถูกเย็บใหม่ด้วยเศษผ้าจากชุดเจ้าสาว เขายิ้ม ยิ้มแบบเดิม พร้อมแหวนในมือ สองวง หนึ่งสำหรับเธอ อีกวงสำหรับเหยื่อรายต่อไป แล้วเสียงประตูเปิดออกอีกครั้ง แต่คราวนี้ ไม่มีใครออกมา มีเพียงแหวนสองวง วางอยู่บนพื้นเย็นเฉียบ ข้างคราบเลือดที่ยังไม่แห้ง ตอนเช้าของวันถัดมา หมอกหนาปกคลุมทั่วบริเวณโรงพยาบาล เจ้าหน้าที่เวรผลัดใหม่เดินเข้ามาอย่างงุนงง ไฟห้องพักฟื้นดับทั้งชั้น เอกสารของผู้ป่วยกระจัดกระจายเต็มพื้น พวกเขาพบร่องรอยบางอย่างหน้าห้อง สองร้อยเจ็ด เลือดหยดเป็นทาง ลากยาวไปจนถึงบันไดหนีไฟด้านหลัง ไม่มีใครอยู่ในห้อง ไม่มีเจ้าหน้าที่ ไม่มีผู้ป่วย ไม่มีแม้แต่เสียงลมหายใจ บนเตียง มีเพียงชุดเจ้าสาวสีขาว เปื้อนเลือดเป็นลวดลายเหมือนลายลูกไม้ ข้างหมอน มีซองเล็ก ฮ่าฮ่า เขียนด้วยลายมือหวัด ขอบคุณที่มาร่วมงานแต่งของเรา ตำรวจกลับมาที่เรือนไทยอีกครั้ง ที่นั่นว่างเปล่า ฝุ่นจับหนา แต่ดอกมะลิหน้าบ้าน ยังสดอยู่เสมอ บนโต๊ะกลางห้อง มีกรอบรูปหนึ่งใบ ภาพขาวดำ เป็นภาพคู่บ่าวสาวยืนยิ้มตรงบันไดบ้าน เจ้าบ่าวคือคนร้ายที่ถูกจับไปเมื่อเดือนก่อน เจ้าสาวไม่ใช่เหยื่อ แต่คือหญิงที่หายตัวไปเมื่อสิบปีก่อน เธอเสียชีวิตแล้ว แต่ในภาพ เธอกำลังยิ้ม มือของเธอวางบนไหล่เขา แนบแน่นเหมือนยังมีชีวิต ไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นคนถ่ายรูปนั้น หรือถูกถ่ายเมื่อไหร่ เพียงแต่ทุกครั้งที่มีคนเปิดประตูเข้าไปในบ้านหลังนั้น เสียงกระซิบก็จะดังขึ้นเบา ฮ่าฮ่า แผ่วเบาแต่ชัดเจน ยินดีต้อนรับสู่พิธีวิวาห์ของความตาย หลังจากวันนั้น ไม่มีใครกล้าเฉียดเข้าใกล้เรือนไทยหลังนั้นอีก แม้แต่คนเก็บขยะยังเลือกเดินอ้อม ชาวบ้านเริ่มเล่าลือ ว่าในคืนพระจันทร์เต็มดวง มักได้ยินเสียงดนตรีไทยดังแว่วออกมาจากบ้าน เป็นเสียงขลุ่ยเสียงฉิ่งเสียงหัวเราะ เหมือนงานเลี้ยงที่ไม่มีวันจบ เด็กๆในหมู่บ้านถูกสั่งห้ามไม่ให้เดินเล่นหลังห้าโมงเย็น มีข่าวลือว่ามีคนเห็นหญิงสาวในชุดเจ้าสาว เดินผ่านทุ่งหญ้า เท้าเปล่า ตาไร้แวว บางคืนเธอจะมายืนหน้าบ้านใครบางคน เคาะประตูสามครั้ง ช้าชัดและหนักแน่น ถ้าใครเผลอเปิดประตู จะพบเพียงช่อดอกมะลิหนึ่งช่อ และแหวนทองวงเดียว วางบนพรมหน้าบ้าน ตามด้วยเสียงกระซิบ ถึงตาคุณแล้ว ไม่มีใครรู้ว่าเธอต้องการอะไร หรือกำลังตามหาใคร แต่สิ่งที่แน่นอนคือ เธอไม่เคยลืมวันแต่งงานของเธอ ไม่เคยลืมความรัก ไม่เคยลืมความตาย และไม่เคยลืมเจ้าบ่าวของเธอ ที่เธอยังรอ รอให้กลับมาร่วมพิธี อีกครั้งในความมืด และครั้งนี้ อาจเป็นคุณที่ได้รับบัตรเชิญ เจ้าสาวกำลังเดินทางมา เสียงฝีเท้าเบาๆบนพื้นไม้เก่า ดังขึ้นจากหลังบ้านร้าง ไม้ลั่นเอียดอาตามแรงเหยียบ ลมเย็นแทรกเข้ามาทางช่องหน้าต่างที่เปิดค้าง ในเงามืด เธอก้าวช้า ฮ่าฮ่า ถือช่อดอกไม้ที่โรยรา ใบหน้าเรียบเฉย แต่รอยยิ้มยังอยู่ รอยยิ้มที่เหมือนถูกเย็บติดไว้กับผิวหนัง มีเสียงโทรศัพท์บ้านดังขึ้น กรอบสายลวดเก่าหล่นจากกำแพง แต่เสียงเรียกยังคงไม่หยุด ไม่มีใครอยู่ในบ้านหลังนั้น แต่มีเสียงคนรับสาย เป็นเสียงผู้หญิง พูดเพียงประโยคเดียว เขากลับมาแล้วพิธีจะเริ่มใหม่อีกครั้ง ในคืนเดียวกัน โรงแรมแห่งหนึ่งในตัวเมือง จัดงานแต่งเล็กๆสำหรับคู่รักใหม่ มีแขกไม่กี่คน เสียงเพลงบรรเลงเบา ฮ่าฮ่า บรรยากาศอบอุ่นและเรียบง่าย แต่ไม่มีใครสังเกตเห็นหญิงสาวในชุดไทย ยืนอยู่มุมห้อง ห่างจากทุกคน เธอไม่ได้กิน ไม่ได้พูด แค่จ้องเจ้าสาว เมื่อพิธีจบลง เธอก็หายไป เหลือเพียงกลิ่นมะลิแรงจัด และภาพกล้องวงจรปิด ที่แสดงให้เห็นเธอเดินผ่าน โดยไม่มีเงาสะท้อนบนกระจก คืนต่อมา เจ้าสาวคนนั้นหายตัวไป ในห้องพักโรงแรม มีรอยแหว่งขนาดวงแหวน บนผ้าปูที่นอนเปื้อนเลือด ไม่มีเสียงร้อง ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ มีเพียงคำจารึกบนกระจกด้วยลิปสติกสีแดง เขียนไว้ว่า เจ้าสาวคนก่อนมาร่วมพิธีแล้ว เช้าวันรุ่งขึ้น พนักงานทำความสะอาดพบห้องล็อกจากด้านใน ต้องใช้กุญแจสำรองเปิดเข้าไป ภาพตรงหน้าทำให้ทุกคนชะงัก ช่อดอกไม้เจ้าสาวถูกวางไว้กลางเตียง มีผ้าคลุมหน้าเจ้าสาวสีขาวขาดรุ่งริ่ง เปื้อนเลือดเป็นวงกว้าง แต่ไม่มีร่างใครอยู่ในห้อง กล้องวงจรปิดบันทึกภาพไว้ ช่วงเวลาตีสาม เจ้าสาวลุกจากเตียง เดินตรงไปที่หน้าประตู แต่ก่อนถึงบานไม้ มีบางสิ่งลากเธอกลับเข้าไปในความมืด นักสืบเริ่มขุดคดีเก่า พบว่าในสิบปีที่ผ่านมา มีเจ้าสาวหายตัวไปในวันแต่งงานถึงเจ็ดราย กระจายทั่วภาคกลาง แต่มีบางสิ่งที่เชื่อมโยงกันอย่างประหลาด ทุกคดี มีพยานเห็นหญิงสาวในชุดไทยโบราณ ยืนอยู่ห่างๆในพิธี ไม่มีใครรู้ว่าเธอเป็นแขกของฝ่ายใด ไม่มีใครเคยพูดกับเธอได้ เพราะทุกครั้งที่มีคนพยายามเดินเข้าไปใกล้ เธอก็จะหายไปทันที และทุกคดี จะพบแหวนทองวงหนึ่ง วางอยู่ในจุดสุดท้ายที่เจ้าสาวคนนั้นเคยยืน บางคนเชื่อว่าเธอคือวิญญาณเจ้าสาวผู้ถูกหักหลัง บางคนบอกว่าเธอเป็นคำสาปของเรือนไทย แต่ไม่มีใครแน่ใจว่า พิธีแต่งงานของเธอ จะจบลงเมื่อไหร่ เพราะในทุกปี ยังมีเจ้าสาวใหม่ ยังมีช่อดอกไม้ ยังมีคำสาบานรัก และยังมีเธอ หญิงสาวในชุดไทย ที่ยังคงรอเจ้าบ่าวของเธอ หรือไม่ก็เจ้าสาวคนต่อไป หลายปีผ่านไป เรือนไทยหลังเก่าถูกปล่อยร้าง ต้นมะลิหน้าบ้านยังคงออกดอกทุกฤดู แต่ไม่มีใครกล้าเด็ด คนในหมู่บ้านเรียนรู้ที่จะเงียบ ไม่พูดถึงเธอ ไม่ถามถึงงานแต่ง ไม่แม้แต่จะเดินผ่านในเวลากลางคืน เจ้าหน้าที่คนแล้วคนเล่า พยายามหาคำตอบ แต่สิ่งที่พวกเขาเจอ มีเพียงร่องรอย และความเงียบงันที่หนักอึ้ง บางคนบอกว่าเคยได้ยินเสียงเพลงไทยเดิม บางคืนได้กลิ่นหอมมะลิแรงเกินเหตุ บางคนฝันถึงผู้หญิงในชุดเจ้าสาว ยืนอยู่ปลายเตียง พร้อมคำถามง่าย ฮ่าฮ่า จะรักกันจนตายหรือเปล่า คำสาปจากความรักที่ถูกทรยศ กลายเป็นตำนานที่ไม่มีวันจาง ไม่มีใครรู้ว่าจุดเริ่มต้นอยู่ที่ไหน และจุดจบจะมาถึงเมื่อใด แต่ทุกคนรู้ ว่าอย่าไปงานแต่งที่คุณไม่ได้รับเชิญ อย่ารับแหวนจากคนแปลกหน้า และอย่าจ้องตาผู้หญิงในชุดไทย ถ้าเธอปรากฏตัวในเงามืด เพราะคุณอาจกลายเป็นบทต่อไป ในพิธีวิวาห์ที่ไม่เคยจบลง วันแต่งงานสังหาร อาจเป็นเรื่องเล่าสำหรับใครบางคน แต่สำหรับบางคน มันคือความจริง ที่ไม่มีวันลืมเลือน